สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปูพามาดูดอกลูพินนะคะ อ่าเป็นดอกไม้ที่สวยงามอีกชนิดหนึ่งค่ะ มีหลากหลายสีด้วยนะคะ ตรงนี้พิกัดที่ Gottröra อ่าริมบูนอเทเรีย คอมมูนแล้วก็เมือง Stockholm Sweden ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันที่เราไปถ่ายทำมีลมเย็นพัดสบาย ตรงนี้ก็คือตรงที่บริเวณข้างป่าทางเดินที่พวกเราเดินออกกำลังกายกันนะคะ สีเขียวสดชื่นมากค่ะ บรรยากาศดีมากและเรามาเดินกับหมาน้อยแคสเปอร์ค่ะ เพื่อนคู่ใจของแม่ปู อันนี้ดอกสีม่วงสวยค่ะ ดอกลูพิน ดอกและใบมันจะ ใบจะเป็นแฉกๆนะคะ สีเขียวและดอกจะเหมือนดอกถั่ว กลีบดอกค่ะ จะเหมือนเม็ดถั่วเรียงเรียงกันนะคะ อันนี้ดอกสมบูรณ์มากค่ะ ช่อยาวมากเลย สวยงามจริงๆค่ะ มีสีชมพูเข้ม ชมพูอ่อน สีม่วงเข้ม ม่วงอ่อน สีส้ม สีขาว แต่ตรงสวนตรงนี้มันจะมีอยู่ประมาณสามสี สี่สีค่ะ ที่คละเคล้ากันไปนะคะ ไม่มีสีขาวค่ะตรงนี้ แต่ว่าสีขาวก็สวยอีกแบบนึง นี่ค่ะ เข้ากับบรรยากาศท้องฟ้าสีฟ้าสวยสดใสมากเลยค่ะ กับบรรยากาศดีๆ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Hej då จากสวีเดนค่ะ